สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มีสามองค์เนาะนะครับ สามองค์ สามองค์ มันๆเลยนะครับ สมเด็จ นี่ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะ องค์นี้น้องๆฝากมานะครับผม มันเลยนะครับนี่ แห้งๆนะครับ แห้งๆเก่าๆมันๆนะครับ นี่ฮะ ดูเอานะครับผม อันนี้ก็เป็นผ้าน้องๆฝากมานะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม <coughs> นี่ฮะ แห้งๆเลยนะครับผม ชมด้านข้างครับผม เปิดเบาๆนะ เปิด สี่พันห้าร้อย นะครับตรงนี้นะ ดูแล้วชอบทักมานะครับผม นี่ฮะ ราคานี้วัดใจนะครับผม ไม่ได้ประกันเนาะนะครับ แต่รับรองว่าท่านได้พระเหมือนในรูปในคลิปแน่นอนนะครับผม ห้องเดียวกันแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ได้ของแน่นอนนะครับ ไม่ต้องโทรตามเนาะ นะ ไม่มีโกงนะ ไม่ได้เป็นมิตรนะครับผม ไม่ได้เป็นมิตร ไม่ได้เป็นมิตรแท้ แต่ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ นะฮะ ซื้อขายกับผมมั่นใจได้ ท่านได้พระแน่นอนนะครับผม นะฮะ ไม่ต้องโทรตามนะครับ ได้แน่นอนนะครับ ส่งวันต่อวันนะ นี่ ดูข้างล่างนะครับ ดูข้างหลังนะครับ คาบกูมันมากนะครับตรงนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ พิมพ์ใหญ่ เนี่ย ได้ของแน่นอนครับ ไว้วางใจได้นะครับผม มีตัวตนนะครับผม เนี่ย วิธีการนะฮะ search ดูมิจฉาชีพไม่ ไม่ยากนะ เอฟ ซี นะ <coughs> ใครที่ไม่เคยซื้อขายกับผมนะครับ เอาเบอร์โทรผมไป search ก็ได้นะ ในอินเทอร์เน็ตก็จะขึ้นนะ นะ ชื่อก็ได้นะ เลขบัญชีต่างๆมัน search ดูได้หมดนะ ถ้ามิจฉาชีพมันก็จะขึ้นข้อมูลมานะ ข้อมูลที่โดนที่โกงเขาไว้อะไรต่างๆนะ มันจะขึ้นมานะครับ หนีไม่พ้นนะครับนะ ข้อมูลขึ้นนะครับ มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดนะพวกนี้นะ ง่ายๆเลยครับ วิธีการนะ เอาเบอร์โทรไป search ก็ขึ้นแล้วนะ เพราะคนที่โกงไว้หรืออะไรไว้เนี่ยมันจะมีการประจาน มีการขึ้นบัญชีดำไว้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เอฟ ซี มั่นใจได้ครับ ได้ของแน่นอนนะ นะ ซื้อกับผมได้ของแน่นอนนะครับ ตรงปกนะ ตรงปกทุกองค์นะครับ แท้เก๊ดูเอานะ แต่ตรงปกแน่นอนครับ แท้เก๊ผมไม่ประกันนะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็มันนะเป็นทรงเจดีย์นะเจดีย์โยนะครับ อันนี้ซื้อเพราะเพราะเนื้อเลยนะครับพิมพ์นี้ปกติจะขายยากแต่ตรงนี้ได้เนื้อมันนะครับ สวยนะเห็นไหมมีมีก้อนขาวอยู่ตรงตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมก้อนขาวไหมครับเห็นไหมอ่า ไม้จิ้มฟันไปไหนไม่รู้นะเลยไม่ได้ชี้นะครับ เนี่ยเจดีโยนะครับ เนื้อตุบตับติมกันนะแห้งๆนะครับผิวหิ้งเลยครับผม นี่มีก้อนขาวตรงใกล้ๆหน้าพระเห็นไหมครับ นี่ เจดีโยวัดระฆังนะครับตรงนี้ตุบตับเลยนะครับผม ชมด้านข้างนี่ด้านข้างเนื้อสวยนะฮะ เนื้อจัดนะครับซื้อเพราะเนื้อนะปกติพิมพ์นี้จะขายยากนะเจดีโยคนไม่ค่อยชอบนะ แต่นี้ได้เนื้อนะครับเนื้อจัดดี เนี่ย เนื้อจัดจ้านนะครับ เดิมๆ พระบ้านนี้เนื้อดีทั้งเนื้อดีหลายองค์เลยนะครับ นี่ เนี่ย ด้านข้างเห็นมวลสารนะครับผม เจดีโยวัดระฆังเห็นไหมเม็ดขาว เม็ดแดง อ่าชมด้านหลังครับผม ด้านหลังเห็นมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับผมนี่ มันนะครับบอกเลย องค์นี้เอาเบาๆเอา สามพันห้าร้อย พอนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทครับทรงเจดี เจดีโยระฆังนะครับผมทักมานะ สามพันห้าร้อย นะครับผม กำไรบางๆบวกนิดหน่อย องค์นี้เสียดายหักซ่อมนะครับเป็นเส้นด้ายเส้นด้ายใหญ่ชมดูนะครับแต่เนื้อดี มีคราบราลักนะเห็นไหมนะครับนี่พระมีลงรักมีคราบราลักอยู่นะครับ เห็นไหมหักซ่อม เฉียงไปเนี้ยหนึ่งแผลนะครับ เนื้อดีมากเลยนะครับ นี่ ฟอร์มสวย ฐานคมดีจังนะครับตรงนี้บิ่นเก่านะครับผม เนี่ยเนื้อดีนะครับผม เอฟ ซี ดูเอานะดูให้ชอบนะครับเส้นด้ายใหญ่ บางขุนพรหมนะครับ พระมีรักมีลานะครับ เห็นไหม ด้านข้างนะครับเนื้อจัดเลยทีเดียวเนาะนะครับ นี่ หักแผลเดียวนะครับแต่ว่ามีบิ่น นิดหน่อยนะครับพระมีอายุนะตามกาลเวลานะครับเก็บไม่ดีก็มีบิ่นมีหัก ตามธรรมชาติเนาะนะ ชมด้านหลังนะครับนี่ มันดีนะครับเส้นด้าย เส้นด้ายใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม เนี่ย เปิดเท่าไหร่ดี สามพันห้าร้อย แล้วกันนะครับผมนะ ถูกใจทักมาคุยกันนะฮะ ราคา สามพันห้าร้อย เนาะนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม โอเคนะครับ สามองค์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับถูกแพงว่ากันไปนะครับผม ฝากติดตามกันเช่นเคยนะครับผมราคาแบ่งปันกับนะพระสมเด็จพระ หลากหลายนะครับนำมาฝากกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะโอเคนะครับผม ทักมานะครับ